เพราะฉะนั้นพระองค์เลยตรัสว่าอนัตตาเพราะไม่มีสาระอสารกัตเถนะเนี่ยนะ
สำคัญว่าแต่ละมือมาหามาด้วยหยาดเหงื่อทั้งนั้นนะครับ ไม่มีใครครับที่ได้มาสบายๆครับ ไม่มีครับ
ใช่
อย่างน้อยก็ต้องเดินไป
ก็อาหารที่เราได้เนี่ยนะก็คือได้จากกายกรรมและวจีกรรม เพราะว่ากายกรรมและวจีกรรมนั่นแหละคืออาชีพใช่ไหม เพราะฉะนั้นอาหารที่ได้มาปัจจัยสี่ที่ได้มาเนี่ยได้มาจากกายกรรมและวจีกรรม สมมติถ้าหากว่าเอาเหงื่อมันจะออกเนี่ยนะไม่มีกายกรรมวจีกรรมในเหงื่อมันจะแตกไหมล่ะ มันก็ไม่ได้ก็มาจากกายสัญเจตนาก็มาจาก วจีสัญเจตนาเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่การประกอบอาชีพเพื่อให้ได้สิ่งเหล่านี้เป็นเจตนากรรมหมดเลย เพราะฉะนั้นกว่าจะได้รับประทานหนึ่งมื้อทำกรรมมาขนาดไหนเนี่ยนะทั้งกายกรรมทั้งวจีกรรมเนี่ยนะเพื่อวัตตะต่อไปเนี่ยนะ แล้วกรรมนี่ก็มันไม่มีจบมีสิ้นอยู่แล้วถ้าสำรอกอวิชชาตัณหาไม่ได้เนี่ยนะกรรมยังไงก็ เป็นไปตามปัจจัยของเขาอะนะเขายุติธรรมมาก นะ เพราะฉะนั้น ไม่เที่ยงด้วยเป็นทุกข์ด้วยเป็นอนัตตาด้วยเพราะฉะนั้นทุกขสัจเนี่ยจึงไม่ดีโดยประการทั้งปวงเนี่ยนะแต่สำหรับผู้ที่ไม่ได้ทำปริญญาหรือไม่ได้กำหนดรอบรู้ในสิ่งเหล่านี้ก็ เข้าใจ กลับกันซะเนี่ยนะเข้าใจกลับกันทั้งๆที่มันสิ้นไปก็เข้าใจว่ามันเที่ยงมันเป็นทุกข์ก็เข้าใจว่ามันเป็นสุขมันเป็นเอ่อเป็นสิ่งที่ไม่มีสาระก็ไปสำคัญว่าสิ่งเหล่านี้มี สาระเนี่ยนะก็เข้าใจในตรงกันข้าม พอเข้าใจในตรงกันข้ามแบบนี้แล้วนะที่มาของทิฏฐิหกสิบสองเดี๋ยวนะพอเข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้ดีจริงเป็นต้นเนี่ยนะไปสำคัญมั่นหมาย ก็ทิฏฐิหกสิบสองก็จะเข้ามาเนี่ยนะทิฏฐิหกสิบสองเข้ามาแล้วก็เฝ้าวัตตะต่อไปเนี่ยนะก็ย้อนวนอยู่อย่างนี้แหละเนี่ยนะ จากภพน้อยสู่ภพน้อยนานๆจะไปภพใหญ่สักทีหนึ่งเหมือนกันนะไปภพใหญ่ก็ไปไม่นานนะนะตำแหน่งสูงๆมันอยู่ไม่ค่อยนานใช่ไหม ลงมาอีกแล้วนะ ทีนี้ก็ต้องเห็นธรรมะของพระอริยเจ้าคือทุกขสัจ อ่ะนะทุกขสัจก็คือเห็นโดยความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ถ้าสมุทัยสัจเนี่ยนะเห็นอย่างไรจึงจะได้ระดับเป็นพระอริยเจ้าได้ สมุทัยสัจนี้ควรจะเห็นแค่ไหนจึงจะเป็นพระอริยะได้ สมุทัยสัจนี้แปลว่าเหตุเกิดแห่งทุกข์อ่ะนะ เหตุเกิดแห่งทุกข์นี้เห็นแค่ไหนอ่ะจึงจะละได้สมุทัยเนี่ย
เห็นโทษเห็นเกิดเกิดดับ เห็นโทษ
อาเจียนเลยนะ
เห็น
เขาบอกว่าเห็นเหมือนหลุมฐานเพลิงอ่ะนะ ก็เถรคาถาท่านบอกว่า สมมตินะถ้าถ้าท่านเห็นอารมณ์ที่น่าปรารถนาเกิดขึ้นเนี่ยนะท่านจะบอกว่าบ่วงแห่งมัจจุราชอันธรรมชาติมาดักเอาไว้เนี่ยนะ ก็คือเห็นสมุทัยสัจเนี่ยเหมือนหลุมฐานเพลิงอ่ะนะ จึงจะละได้แต่ถ้าหากว่ายังเห็นว่าโอ้เป็นสิ่งที่ควรเข้าไปเข้าไปสนุกอ่ะนะเหมือนกับแมลงเม่าทั้งหลายถ้าควรเออ เข้าไปสนุกนะ ถ้าอย่างนี้ก็หมายสมุทัยสัจนี่ก็ดูยังเป็นมิตรกันอีกนาน <laughs> นะเพราะฉะนั้นท่านบอกว่าเห็นตัณหาเหมือนกับหลุมฐานเพลิงว่างั้นนะนะ นะจึงจะสามารถละตัณหาได้ นะถึงตอนนี้เราจะชอบมันอยู่ก็ช่างเถอะแต่สมาทานเอาไว้ก่อนนะสัก
มันไม่มีควันครับ
มันไม่ร้อนด้วยค่ะ
อ่าแล้ว
มันมันถ้ามันร้อนแล้วก็พังเลย แต่มันไม่ร้อนมันก็เย็นไปไปเดี๋ยวเอาอีกแล้ว
สงสัยมันร้อนจนเข้าเนื้อเข้าตับเข้าไตหมดเลยจนมันนึกไม่ออกว่าเย็นนี่มันเป็นยังไง
มันไม่มีควันด้วยนะโดดเข้าไป
เขาจึงบอกว่าราคะคินาโทสะคินาโมหคินาเนี่ยนะไอ้ไฟอันนี้เนี่ยเป็นไฟที่ไม่มีเปลวไม่มีควันด้วยแต่มันสุมอยู่นานอ่ะนะ คือถ้าถ้าลองกุศลจิตเกิดมากๆแล้วอกุศลมาเกิดเข้าแวบหนึ่งนั่นนะจึงจะรู้ว่ามันร้อน แต่ถ้ากุศลไม่เคยเกิดเลยนะแล้วอยู่อย่างนี้ไปไม่ร้อนจริงๆ อ่าพวก แถวบ้านมามีโยมอยู่คนหนึ่งนะเขาเขาเดินอากาศสี่สิบองศาไม่ใส่เสื้อเลยนะ สี่สิบองศาเมษายนเนี่ยไม่ใส่เสื้อเลย เขาก็บอกก็ธรรมดานะเขาก็อยู่อย่างนี้มาตั้งหลายสิบปีแล้ว เขาก็อยู่ของเขาได้อะ สี่สิบองศาเนี่ยกลางแจ้งเลยนะถ้าดูข้างนอกก็ออกไปเนี่ยเหมือนกับเปลวเพลิงระยิบระยิบระยิบ ถอดเสื้อเดินได้สบายๆเลยนะถามว่าเขาร้อนไหม เขาอยู่ได้ว่างั้นนะ ก็เขาอยู่อย่างนั้นมาตั้งนานแล้วนะ แต่ให้ชาวเมืองไปอยู่อย่างนั้นสักห้านาทีเลยหนึ่ง นะ เดือดร้อนแน่ อย่างพื้นปูนซีเมนต์เนี่ยนะร้อนๆเนี่ยนะ คนไม่เคยถอดรองเท้าเนี่ยมันเดินไม่ได้หรอก อ่ะนะแต่คู่ที่ไม่ใส่รองเท้ามาจนชินเนี่ยเดินได้นะพื้นลาดยางที่มันร้อนๆเนี่ยเดินได้ พอถ้าเดินนานๆเข้าเนี่ยมันจะลอกของมันเองเลยนะระหว่างเนื้อกันไอ้หนังที่มันแห้งมันจะลอกกันเองเลยนะเขาก็เดินได้ ถามว่าทำไมเขาจึงเดินได้เอามันชินไงมันอยู่มานมนาน ฉันใดก็ดีสัตว์ทั้งหลายที่จมอยู่ในวัฏทุกข์ก็ลักษณะนั้นอยู่กับของร้อนเนี่ยมหาศาลก็อยู่ได้เนี่ยนะ โรงงานบางแห่งเนี่ยนะ อากาศเนี่ยร้อนประมาณสี่สิบกว่าองศาเนี่ยคนงานก็ทำงานอยู่กันต่อไปได้เนี่ยนะสบายๆด้วยหัวเราะขำไปสนุกไป อันนี้ ว่ามันชินฉันใดไอ้ราคะทั้งหลายที่เกิดขึ้นในในอัธยาศัยของสัตว์ทั้งหลายเนี่ยนะ เมื่อชินก็เป็นลักษณะนั้นแต่ผู้ที่ เรียนรู้โทษของสิ่งเหล่านี้จริงๆแล้วเขาบอกว่าสิ่งเหล่านี้มันร้อนจริงๆนะ ไฟคือราคะเป็นต้นเนี่ยมันร้อน แล้วก็มันไม่ได้ร้อนแค่มันตอนมันเกิดอย่างเดียวนะแล้วผลของสิ่งเหล่านี้ขึ้นไปอีกล่ะนะผลพวงของสิ่งเหล่านี้คือวัฏทุกข์ทั้งหมดนั่นแหละ ฉะนั้นถ้าจะเห็นธรรมะของพระอริยะก็ต้องเห็นสมุทัยสัจเหมือนกับหลุมฐานเพลิง ถ้าเห็นนิโรธสัจนี้ควรจะเห็นแค่ไหน ครับถ้าพูดบอกว่าเห็นสมุทัยสัจเนี่ยนะเหมือนความหิวความกระหาย เห็นนิโรธสัจนี่เหมือนกับความอิ่มความสดชื่นเนี่ยนะต้องเห็นอันน่ารื่นรม ทีนี้ถ้าเห็นมรรคสัจอ่ะ
แสงมาแล้วแสงเงินแสงทองมา
นะก็เหมือนกับบันไดเข้าไปสู่ ความเย็นอันนั้นเนี่ยนะ เป็นหนทางที่เข้าให้ถึงความสงบระงับความเย็นทั้งหลายเนี่ยนะเพราะฉะนั้นถ้าเห็นธรรมะของพระอริยเจ้าก็คือเห็นอริยสัจเนี่ยนะแต่ก็ต้องเห็นในที่นี้ไม่ใช่เห็นเออนี่รู้แล้วทุกทุกขสมุทัยไม่พอต้องรู้กิจของเขาด้วยเนี่ยนะคือรู้กิจของอริยสัจเพราะจะเป็นพระอริยะเนี่ยนะ อริยสาวกกับผู้ที่ไม่ใช่สาวกต่างกันตรงไหนทั้งๆที่ได้ยินเหมือนกันเลย อ่าได้ยินอริยสัจเหมือนกันถามว่าสองคนนี้ต่างกันตรงไหน อันนะว่าเอาเอางี้นะของเราเนี่ย ยังสมมตินะผู้เอาผู้ที่ไม่ได้เป็นพระโสดาบันเป็นต้นเนี่ยนะ ก็ ไม่เป็นสาวกนะ ถ้ายังไม่เป็นพระโสดาบันยังไม่ชื่อว่าสาวก ต้องระดับพระโสดาบันเป็นต้นไปจึงจะเรียกว่าสาวกของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะ ทีนี้ถามว่าสองคนเนี่ยซึ่งฟังอริยสัจเหมือนกันเนี่ยแตกต่างกันตรงไหน เขาบอกว่าต่างกันตรงที่ว่าได้ยินเหมือนกันแต่พระอริยสาวกท่านทำกิจ ทำทำกิจแล้วถ้าทำกิจระดับโสดาปัตติมรรคเป็นต้นไปแล้วแต่ปุถุชนทั่วๆไปยังไม่ได้ทำกิจเลยของเราไม่ใช่สาวกก็จริงแต่เป็นพุทธมามกะ ธรรมมามกะสังฆมามกะก็บอกคนนับถือพระรัตนตรัยแต่ยังเรียกว่ายังไม่ได้บรรลุถึงคุณของพระรัตนตรัยจริงๆเนี่ยนะถ้าจะบรรลุถึงคุณของพระรัตนตรัยจริงๆต้องแทงตลอดระดับโสดาปัตติมรรคเป็นต้นไปเนี่ยนะจึงจะเข้าถึงคุณอันเป็นโลกุตระจริงๆอ่ะนะเพราะความเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยนะอยู่ที่คุณที่เป็นโลกุตระอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นคนที่เหลือถึงได้ฟังอริยสัจก็ไม่ชื่อว่าสาวกเนื่องจากไม่ได้ทำกิจ ของอริยสัจนั้นๆเลย
กำลังจะทำ
คิดว่าจะทำ
กำลังจะทำ
กำลังทำไปพร้อมกันรู้ตัวนะ
นี่นี่ถ้าเป็นดีนะถ้าเป็นภาษาบาลีนะ คำว่าจะแปลว่ากำลังทำอยู่
เอาเหรอ
ใช่ไหมแต่ถ้าพระไทยนี่แสดงว่าอนาคตต่อไปจะทำมางั้น
อะไร
แต่ถ้าถ้าไทยเนี่ยถ้าเป็นภาษาบาลีเนี่ยภวิสติแปลว่าจัก จักหมายความว่าข้างหน้านะแต่ถ้าเป็นไอ
จัก
ยูย่อมจะเนี่ยนะยูย่อมจะจะตัวนี้แปลว่ากำลังทำอยู่
นักจักทำต่อไป
จักทำต่อไป กำหนดวันเดือนปีอย่างนั้น นะแล้วก็เป็นผู้ที่ปฏิบัติชอบนะก็ตั้งอยู่ในสัมมาปฏิบัติเนี่ยนะถามว่าสัมมาปฏิบัตินี่แค่ไหน ก็อยู่ในสิกขาทั้งสามประการนั่นแหละชื่อว่าผู้ที่อยู่ใน สัมมาปฏิบัติเนี่ยนะอยู่ในศีลอยู่ใน สมาธิอยู่ในปัญญา ศีลคืออะไร ทบทวนนะทบทวนศีลคืออะไร
ศีลคือศีรณะ
อันนะ
สมาทานังอุปาทารนัง
อันนะ ศีลคือศีลนะอ่ะนะ ศีลนะเพราะอัฏฐว่าสมาทานะกับ อุปทารณะเนี่ยนะ ทีนี้ว่าอะไรคือศีลนะ
เจตนา
อ่ะนะเจตนาคือศีลเจตสิกคือศีลสังวรศีลและ อวีติกมะศีล อัตของศีลก็ศีลนะนั่นแหละนะคือสมาทานะหมายความว่าตั้งมั่นเนี่ยนะ ควบคุมทางกายวาจาไม่ละม่วงละเมิดกระจัดกระจายด้วยบาปอกุศลทั้งหลาย อุปทารณะก็รองรับกุศลธรรมชั้นสูง ศีลมีอะไรเป็นกิจกิจของศีลเป็นยังไง หน้าที่ของศีล
กำจัดทุศีล
กำจัดความทุศีลเนี่ยนะกำจัดโทษคือความทุศีลทางกายทางวาจาและทางใจ นะศีลเนี่ยถึงพร้อมได้ยังไง ถึงพร้อมด้วย
ศีลถึงพร้อมด้วย
ธรรมะที่ไม่มีโทษนั่นเองนะไม่เกลื่อนกล่นไปด้วยโทษนั่นแหละเป็นกิจของเขาทำลายความทุศีลถึงพร้อมด้วยศีลเนี่ยนะเป็นสัมปัตติรสของเขา อ่าแล้วศีลมีอะไรเป็นอาการปรากฏจะรู้ได้ยังไงว่ามีศีลหรือไม่มีศีลเอาอะไรเป็นเครื่องปรากฏ
ความสะอาด
ความสะอาดเนี่ยนะโสกายะโสจยะวจีโสจยะเป็นต้นนะนะสะอาดกายสะอาดวาจาเป็นต้นนี้บ่งบอกถึงว่าศีลดีแล้วศีลมีอะไรเป็นเหตุใกล้ หิริโอตปะเนี่ยนะ หิรินี้ปรารภ ภายในโอตปะปรารภภายนอกเป็นเหตุให้รักษาศีลเนี่ยนะ ศีลที่รักษาดีแล้วเนี่ยนะ ซึ่งแบ่งประเภทเป็นจารีตศีลวารีตศีลเป็นจตุปริสุทธิศีลเป็นต้นเนี่ย ศีลเหล่านี้นำมาซึ่งอะไร ถ้ารักษาศีลเหล่านี้ดีนำมาซึ่ง
หลายอย่าง
อ่านะอวิปปิสารเป็นต้นถ้าจะมุ่งสิกขาชั้นสูงนะเพื่ออวิปปิสาร แต่ถ้าโดยธรรมดาทั่วๆไปศีลย่อมนำมาซึ่งชื่อเสียงเป็นต้นนะนะศีลย่อมนำมาซึ่งโภคทรัพย์ศีลย่อมนำมาซึ่งสุคติโลกสวรรค์อันนั้นก็อีกในหนึ่งซึ่งยังไม่ประสงค์ในที่นี้นะอันนี้จุดประสงค์ว่าถ้าจะอยู่ใกล้พระพุทธเจ้าว่างั้นเถอะ พูดแบบเอาคนจะอยู่ใกล้พระพุทธเจ้าจุดประสงค์ก็เพื่อความไม่เดือดร้อนใจอันนั้นที่ต้องมารักษาให้อุ้ยต้องขนาดนั้นเรียนรู้ขนาดนี้เป็นต้นเพื่อไม่ต้องเดือดร้อนใจอีกเนี่ยนะไม่ต้องเดือดร้อนใจเพราะกายกรรมวจีกรรมและอาชีพ อันนั้นไอ้ความไม่เดือดร้อนใจอันนั้นแหละเป็นอาหารของปราโมทย์ปราโมทย์เป็นอาหารของปีติปีติเป็นอาหารของปัสสัทธิปัสสัทธิเป็นอาหารของสุขสุขเป็นอาหารของ สมาธิเนี่ยนะสมถะทั้งหลายก็สามารถเจริญได้ สมถะที่บุคคลเจริญอย่างถูกต้องหรือที่เรียกว่าสมาธินั้นระงับนิวรณธรรม ศีลทั้งหลายที่เจริญไปอย่างเมื่อกี้เนี่ยเป็นการละนิวรณ์แบบตทังคปหาน เนี่ยนะเป็นการละแบบตทังคปหานละบาปอกุศลแบบตทังคปหานแต่ถ้าเจริญสมถะซึ่งมีศีลเหล่านี้เป็นบาตเป็นการละนิวรณ์ทั้งหลายโดย วิคัมพนะประหารเนี่ยนะด้วยการข่มไว้ทีนี้ถ้าได้ทั้งโดยตทังคประหารวิคัมพนะประหารคนเหล่านี้ ปัญญาไม่อ่อนกำลังเลยนะปัญญาไม่ทุรพลและปัญญาจะมีกำลังเพราะไม่มีนิวรณ์กลุ่มรุมคนที่นิวรณ์กลุ่มรุมนั้นปัญญาไม่มีกำลังเหมือนกันปัญญาไม่ค่อยมีความสามารถเนื่องจากนิวรณ์เนี่ยกางกั้นไว้ ทีนี้พอนิวรณ์ไม่กลุ่มรุมก็เอาปัญญานี่แหละมาทำปริญญากิจเนี่ยนะทำญาตะปริญญาทำ ตีรณะปริญญาแล้วก็ทำปหานะปริญญาเนี่ยนะพอปหานะปริญญาเนี่ยนะในชั้นปหานะเนี่ยไอ้กุศลที่ประมวลไว้ตั้งแต่ก่อนเนี่ยเข้ามาหมดเลยนะ คือ ทั้งศีลสิกขาจิตตสิกขาไปประมวลกันในขณะสมุจเฉทปหานเพราะว่าปัญญาเนี่ยนะถ้าไม่ได้อธิศีลอธิจิตเข้ามาผนวกด้วยตัดกิเลสเป็นสมุจเฉทไม่ได้เนี่ยนะเพราะฉะนั้นจะต้องอาศัยอธิศีลและอธิจิตนั่นแหละเป็นบาทซึ่งเป็นอุปนิสัย อุปนิสัยที่เกิดก็มาเป็นสัมปยุตตปัจจัยในขณะมรรคก็ประหารกิเลสได้ฉะนั้นผู้ที่อยู่ในสัมมาปฏิบัติเป็นไปตามสิกขาสามเหล่านี้นี่แหละก็เป็นผู้ที่อยู่ใกล้พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ทีนี้ถ้าจะเอา สิ่งเหล่านี้มาจำแนกโดยพยัญชนะทั้งหลาย ที่จะทำให้เข้าใจอรรถะของศีลสมาธิและปัญญาได้ดี พยัญชนะที่พระองค์ตรัสไว้ใน วินัยนั่นแหละ โดยมากเป็นเป็นเรื่องของศีลนะทั้งหมดเลยนะนะเป็นเรื่องของศีลนะสมาทานะอุปทารณะ ที่เรียกเป็นอรรถะของศีลแต่ถ้าพระสุตตันตปิฎกเน้นขยาย สมาธิเนี่ยนะหรือเน้นที่สมถะถ้าอภิธรรมปิฎกเนี่ยมากไปด้วย มากไปด้วยปัญญาแต่ไม่ใช่ว่าในปิฎกทั้งสามเนี่ยนะเช่นวินัยปิฎกไม่มีสมถะวิปัสสนาไม่ใช่ไม่มีนะมี สุตตันตปิฎกก็มีสมถะวิปัสสนาด้วยมีศีลด้วย แต่ก็มากไปด้วยสมถะ อภิธรรมปิฎกก็มากไปด้วยวิปัสสนาแต่ก็มีศีลอยู่ด้วยนะ อภิธรรมปิฎกไม่ใช่ไม่มีศีลนะไปดูใน โดยเฉพาะสิกขาบทวิภังค์เนี่ยนะสิกขาปดาวิภังค์ในคัมภีร์วิภังค์เนี่ยนะอันนี้ขยายเรื่องศีลหมดเลยนะขยายศีลอย่างละเอียดเลยว่าอะไรคือองค์ธรรมได้แก่ศีลศีลคืออะไรเนี่ยนะเอามาจำแนกแจกแจงโดยจิตเจตสิกโดยอารมณ์เนี่ยเอามาขยายอย่างละเอียดเลยนะในในสิกขาบทวิภังค์ เพราะฉะนั้นในปิฎกสามเนี่ยนะถ้าวินัยปิฎกมากไปด้วยศีลสุตตันตปิฎกมากไปด้วยสมถะอภิธรรมปิฎกมากไปด้วยปัญญาแต่ไม่ใช่ว่าไม่มีอย่างอื่นเลยเพราะฉะนั้นผู้ที่รอบรู้ในวินัยปิฎกอย่างเดียวเนี่ยนะก็พ้นทุกข์ได้เขาจะได้ส่วนแห่งวิชาสาม ก็สามารถพ้นทุกข์ได้วิชาที่สามเป็นอาสวัคยญาณเนี่ยนะทำกิเลสให้หมดสิ้นเนี่ยนะ ทีนี้ถ้าผู้ที่รอบรู้ในพระสุตตันตปิฎกก็จะมาก จะได้คุณธรรมคืออภิญญาหก ในอภิญญาหกเนี่ยนะข้อสุดท้ายก็เป็นการแทงตลอด อริยสัจ หรือผู้ที่แตกฉานอภิธรรมปิฎกก็จะได้ส่วนแห่งปฏิสัมภิทาสี่อันนั้นก็คือการแทงตลอดอริยสัจ เพราะฉะนั้นขอให้รู้รู้จริงในพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วปฏิบัติธรรม เหล่านั้นเนี่ยนะตามเหมาะสมหรือตามสมควรแก่โลกุตระธรรมพระพุทธเจ้าก็อยู่ใกล้กับ ท่านทั้งหลายเหล่านั้นนั่นแหละผู้ที่มีคุณธรรมอย่างนั้นก็อยู่ใกล้กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เพราะฉะนั้นการปฏิบัติ ธรรมที่ถูกต้องนะจะต้องมีไตรสิกขาเนี่ยควบคู่กันไปตลอดถูกไหมครับ
เพราะว่าศาสนาพรหมจรรย์เนี่ยนะ พรหมจรรย์เนี่ยที่ที่บอกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยนะเป็นผู้ประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะพร้อมทั้งพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงพระพุทธเจ้าประกาศพรหมจรรย์ ทีนี้เราทั้งหลายมาอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาคเจ้า อ่ะนะพระพุทธเจ้าประกาศพรหมจรรย์ใช่ไหมเราเป็นผู้ประพฤติพรหมจรรย์ของพระผู้มีพระภาค พรหมจรรย์นี้เป็นชื่อของอะไรคุณภาจำได้ละมีเท่าไหร่นะมา มีสองหนึ่ง ศาสนาพรหมจรรย์กับสองมรรคพรหมจรรย์ศาสนาพรหมจรรย์ได้แก่
ปริยัติ ศาสนพรหมจรรย์
ศาสนาพรหมจรรย์ได้แก่สิกขาสาม อ่ะนะมรรคพรหมจรรย์ก็ตรงตัวนะอริยมรรคอยู่แล้ว ศาสนาพรหมจรรย์เป็นชื่อของสิกขาสามเราทั้งหลายมาประพฤติศาสนาพรหมจรรย์เพื่อ มรรคพรหมจรรย์เนี่ยนะเพื่อปหานะปหานะตัวนั้นแหละเป็นชื่อของอริยมรรคเป็นต้นเพราะฉะนั้นประพฤติสิกขาสามของพระศาสดาเพื่ออริยมรรคเนี่ยนะก็บอกว่าเป็นไปเพื่อตรัสรู้เป็นไปเพื่อเบื่อหน่ายเป็นไปเพื่อคลายกำหนัดเป็นไปเพื่อความรู้พร้อมเนี่ยนะเป็นไปเพื่อปรินิพพานเนี่ยนะธรรมะเราเนี่ยที่พระพุทธเจ้าประกาศเราก็มาประพฤติพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาคเจ้าฉะนั้นการปฏิบัติธรรมคือการประพฤติพรหมจรรย์ของพระองค์นั่นเอง เพราะฉะนั้นเมื่อปฏิบัติจบเราก็เป็นสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นพุทธบุตรอย่างนั้นเป็นบุตรที่เกิดจากอกคือธรรมะของพระองค์แต่ถ้าหากว่าเราไม่ได้ประพฤติพรหมจรรย์ของพระผู้มีพระภาคเลยแต่เราบอกว่าเราบรรลุมรรคผลก็อาจจะไม่ใช่ของพระพุทธเจ้าก็ได้นะอาจจะคนละงานกับของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปที่จริงแล้วเขาห่างไปตั้งนมนานแล้วนะ ก็ได้แต่ชื่อไป
จะเห็นว่า ถ้าเราจะมองดู ทางเดินที่เราจะไปสู่การปฏิบัติธรรมชั้นสูงคือการเจริญสติปัฏฐานเนี่ย ต่ำสุดคือเริ่มตั้งแต่การฟังเนี่ยแสดงว่า กัลยาณมิตรเราหรือว่าสัตบุรุษเราเนี่ยจะต้องเป็นผู้แสดงทั้งสามสิกขา เริ่มต้นต้องแสดงทั้งสามที่
ก็ต้องเรียนอยู่แล้ว
ให้ให้อันเตวาสิกหมายความให้พวกนักเรียนเนี่ยจะได้ จะต้องเริ่มต้นจากตรงนี้ใช่ไหมไม่ใช่ว่าขึ้นสุดโต่งอย่างเดียว
เจนว่า ก็สุตตมยญาณเนี่ยนะสุตตมยญาณเนี่ยขยายหมดเลย คือคำว่าฟังนี่แค่ไหนก็คือฟังปิฎกสามนั่นเอง ก็เรียนรู้อริยสัจทั้งสี่เพราะว่าจุดมุ่งหมายที่สุดเนี่ยนะการฟังธรรมก็เพื่อพ้นจากวัฏทุกข์อย่างว่าเนี่ยนะทุกขสัจมีอยู่แล้วเกิดมาขันธ์ห้าก็มีกันทุกคน ทุกขสัจมีอยู่แล้วสมุทัยใครไม่มีมั่ง นะถ้าใครไม่มีสมุทัยเลยไม่ต้องมาเรียน นะ ไม่ทำไม่มีสมุทัยสัจเลยนะไม่ต้องศึกษาแล้วธรรมะนะเพราะอะไรเพราะว่าคุณเข้าถึงธรรมะแล้ว นะถ้าไม่มีสมุทัยสัจนะ ทีนี้เอานิโรธก็เป็นสภาวะที่เย็นอ่ะนะซึ่งเป็นปฏิปักษ์ต่อ ทุกข์กับสมุทัยก็ไม่ต้องไปทำอะไร แล้วอริยสัจจริงๆอ่ะต้องทำส่วนไหนกันแน่ ที่ต้องประพฤติน่ะนะ ก็คือในส่วนของมรรคสัจทุกขสัจไม่ต้องผมขนเล็บมีอยู่แล้วฟันหนังเป็นต้นเนี่ยนะรูปขันธ์เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขันธ์ก็มีอยู่แล้วเห็นแล้วชอบเลยอย่างเงี้ยเห็นแล้วชังเลยเห็นแล้วก็ไม่ใคร่ครวญเลยอันนี้สมุทัยสัจก็สั่งสมอยู่แล้ว แต่ชีวิตที่เป็นไปกับทุกข์และสมุทัยอย่างนี้แหละที่มันขึ้นขึ้นลงลงเป็นไปตามกรรมและผลของกรรมอ่ะทำยังไงจึงจะตัดวัฏฏะอันนี้ได้ อ่ะนะคุณบอกคุณต้องมาประพฤติพรหมจรรย์นะประพฤติพรหมจรรย์ที่เป็นศีลพรหมจรรย์ที่เป็นสมถะพรหมจรรย์ที่เป็นวิปัสสนาถ้าพรหมจรรย์เหล่านี้บริบูรณ์เนี่ยเรียกว่าอริยมรรคทีนี้พระพุทธเจ้าในฐานะเป็นศาสดาของเราทั้งหลายพระองค์นี้ทรงประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะพร้อมทั้งพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงแล้วเพราะฉะนั้นไอ้ถ้อยความที่เป็นศีลเป็นสมถะเป็นวิปัสสนาไม่ต้องห่วงพระพุทธเจ้าสอนไว้เบ็ดเสร็จหมดแล้วเธอไม่ต้องไปเที่ยวค้นคิดเอาเองว่างั้นไม่ต้องเพราะเชื่อว่าพุทธสุโพธิตาใช่ไหม สาธุความตรัสรู้ดีของพระพุทธเจ้าพระองค์ตรัสรู้ดีจริงๆอ่ะนะพระธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นธรรมะดีจริงๆพระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าปฏิบัติดีจริงๆพ้นทุกข์แล้วเราก็เลยยอมรับนับถือว่าพระองค์นี้เป็นสารณะพระธรรมของพระองค์นี้เป็นสารณะหมู่สาวกของพระองค์นั้นเป็นสารณะเนี่ยนะถ้าสาวกก็เป็นสารณะในฐานะเป็นนาบุญ แต่ธรรมะทั้งหลายเหล่านี้เป็นของพระศาสดาเนี่ยนะ
นี่ก็มาถึงขั้นที่ว่าสัตบุรุษหรือว่ายอดแห่งสัตบุรุษคือท่านพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงทั้งไตรสิกขาแล้ว แล้วเราก็ได้ฟังผู้ฟังก็ฟังไตรสิกขาแล้วแล้วก็ฟังแล้วก็จำจำทั้งไตรสิกขา
เจริญพร
ถูกไหมครับเมื่อจำได้แล้วก็มาถึงขั้นโยนิโสมนสิการโยโยนิโสมนสิการก็หมายความว่าต้องโยนิโสมนสิการเป็น
คือที่เรียกว่า
ทั้งไตรสิกขา
ทำยังไงสิกขาสามจึงจักบริบูรณ์ในจิตเราเนี่ยนะ อ่าอย่างสมมุติว่าพูดถึง ละปาณาติบาตเว้นจากปาณาติบาต เป็นชื่อของกุศลธรรมทำยังไงกุศลธรรมเนี่ยเกิดในจิตเราเกิดในภายในซะ พระองค์บอกว่านี้เป็นเมตตานะเป็นสมถะเนี่ยนะนี้เป็นเมตตาเป็นกายคตาสติทำยังไงเมื่อเราฟังกายคตาสติไอ้คุณธรรมอันนั้นอยู่ในในจิตของเรานะถ้าพูดถึงว่าพระพุทธเจ้าก็เหมือนกับคนเอาเพชรมาวางให้ดูนะ แล้วก็อธิบายให้ฟังว่าเออนี่เครื่องประดับอันนี้นะดีอย่างนั้นอย่างนั้น เอ๊ะทำไงเราจะไปส่วนเจ้าของไอ้รัตนะเหล่านี้บ้างนะ ก็ไอการประพฤติปฏิบัติเพื่อให้รัตนะอันนี้มีอยู่ในจิตใจนั่นแหละเรียกว่าเป็นการ ปฏิบัติธรรมเนี่ยนะทีนี้ทำยังไงอ่ะรัตนะคือสติปัฏฐานจึงจะเกิดในจิตรัตนะคือสัมมาประธานอิทธิบาทอินทรีย์พละโพชฌงค์จึงจะเกิดในจิตได้นั่นแหละเรียกว่าเป็นการปฏิบัติธรรมก็คือการทำคำสอนเหล่านั้นให้มีอยู่ในจิตในใจเนี่ยนะทำให้เป็นของของ อ่ะนะเรียกว่าเป็นผู้รับมรดกของพระพุทธเจ้าจริงๆว่างั้นเถอะ
ครับก็มีหนึ่งขั้นที่หนึ่งก็คือมีผู้แสดงไตรสิกขา แล้วเราก็ฟังแล้วก็จำได้ไตรสิกขาแล้วก็เกิดศรัทธาในไตรสิกขา แล้วก็โยนิโสมนสิการในไตรสิกขาเป็นแล้วต่อมานี่ก็ขึ้นมาสติสัมปชัญญะ ก็ต้องในไตรสิกขาหรือเปล่า
ก็สติสัมปชัญญะสติเนี่ยนะเป็นสิกขาประเภทสมถะอ่ะนะ ก็ยังอยู่สติเนี่ยนะอยู่ประเภทอธิจิตตสิกขา สัมปชัญญะเนี่ยนะ เป็นประเภทปัญญาสิกขาเนี่ยนะก็ยังอยู่ใน สิกขา สติสัมปชัญญะนี่ให้เป็นไปเวลาไหนเป็นไปเวลามองเห็น หูได้ยินเสียงจมูกดมกลิ่นเป็นต้นเนี่ยนะเพราะฉะนั้นในทวารทั้งหกให้เป็นไปกับสมถะและ วิปัสสนาเนี่ยนะ
ถ้าอย่างนั้น
ทีนี้ถ้าเป็นไปอย่างนี้แล้วเนี่ยนะเมื่อรับเห็นเนี่ยนะพูดออกมาวจีก็จะเป็นสุจริตเพราะจิตนั้นเป็นไปกับสติสัมปชัญญะอยู่แล้วเป็นไปกับสมถะและวิปัสสนาอยู่แล้ว
พอขั้นอินทรีย์สังวรก็ต้องไตรสิกขาเหมือนกัน
เจริญพร ก็บอกว่าอินทรีย์สังวรนี้สำเร็จด้วยอะไร
อินทรีย์สังวรสำเร็จด้วยสติสัมปชัญญะ
สำเร็จด้วยสติสติที่ว่าคือสติอะไร
สติสัมปชัญญะ
อ่าเป็นยังไง
บัพพะเจ็ดอย่างต่อมา
อ๋อบัพพะเจ็ดเลยนะใช่พระมหากัจจายนะท่านบอกว่า เจริญกายคตาสตินะคนที่มีกายคตาสติเมื่อมองเห็นนั่นแหละเรียกว่าคนมีอินทรีย์สังวร คนไม่มีอินทรีย์สังวรเนี่ยนะ ก็จะไหลไปในรูปที่น่าเพลิดเพลิน ก็จะชังในรูปที่ไม่น่า เพลิดเพลินเป็นต้นแต่คนที่มีกายคตาสติกลับไม่เป็นอย่างนั้นเลย เขาพิจารณาอารมณ์เหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยนะ เขาจะไม่ไปชังหรือจะไม่ไปชอบแต่รอบรู้อารมณ์นั้นอย่างจริงๆรอบรู้ยังไงรอบรู้อารมณ์นั้นพร้อมทั้งเหตุเกิดความดับอัสสาทะ อาทีนวะและนิสรณะจะเปลื้องจิตออกจากสิ่งเหล่านี้ได้ยังไงเปลื้องจิตให้ไม่มีอุปาทานในอารมณ์นั้นได้ยังไง อ่ะนะอุปาทานมีเท่าไหร่ อุปาทานมีสี่ประการหนึ่งกามุปาทานสองทิฏฐุปาทานสาม ศีลพัตตุปาทานสุดท้ายอัตตวาทุปาทาน เรียนรู้อุปาทานเหล่านี้ให้ดีเพียงก่อนแต่ในชั้นการละเริ่มต้นละอัตตวาทุปาทานก่อนนะ เนี่ยนะพิจารณาให้เห็นสิ่งเหล่านี้โดยความที่เรียกว่าไม่ใช่สัตว์เป็นต้นหรือไม่ใช่อัตตา อาการที่ไม่เห็นโดยความเป็นอัตตาเนี่ยให้เห็นเป็นอะไรล่ะ ถ้าเกี่ยวข้องกับกายก็ให้เห็นเป็นรูปประขันธ์เนี่ยนะ เออนี่เป็นรูปนะแล้วรูปเหล่านี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้างประกอบด้วย มหาภูตและ อุปาทายรูปมหาภูตคือธาตุดินน้ำลมไฟ แล้วมหาภูตที่เป็นดินน้ำลมไฟส่วนไหนในร่างกายนี้ชัดผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเป็นต้นนะส่วนนี้เป็นมหาภูตชัด ที่เป็นปฐวีชัดเหมือนกันเถอะเขาเป็นหลัก แล้วอาโปล่ะก็น้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำดีน้ำเสลดน้ำหนองน้ำมันข้นอันนี้กลุ่มธาตุน้ำลมพัดขึ้นเบื้องบนพัดลงเบื้องต่ำพัดทั่วสารพางกายเป็นต้นอันนี้เป็นกลุ่มธาตุลมไฟที่ทำให้ร่างกายอบอุ่นเป็นต้นอันนี้คือธาตุไฟ อ่ะนะ แล้วอุปาทายรูปทั้งหลายก็อาศัยสิ่งเหล่านี้นี่แหละเกิดขึ้น ความใสของมหาภูตรูปบางอย่างเรียกว่าตาเรียกว่าตา ก็มหาภูตนั่นแหละนะใสไม่ใช่อย่างอื่นใสเลย นะเพราะมหาภูตเป็นนิสยปัจจัยแก่จักขุปสาทะเป็นสหชาตปัจจัยด้วยซ้ำไปเป็นอธิปัจจัยด้วยเป็นอวิคตะปัจจัยของจักขุปสาทะ